สวัสดีครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งอาหารสมุนไพรนำขอบสระน้ำเนาะพี่น้อง นี่พี่น้อง อย่างแรกก็เป็นข่า ที่เฮาใส่ในครัวเรือน ต่อมาก็มีกล้วยพี่น้อง กล้วยก็ค่อนข้างหลายสายพันธุ์อยู่พี่น้อง มีทั้งกล้วยไข่ มีทั้งกล้วยน้ำว้า แล้วก็กล้วยตีบบ้านเฮา กอนี้ก็เป็นกอข่าคือเก่าเนาะพี่น้อง สำหรับอินทใบมานี่ก็เป็นอินทผลัมเด้อพี่น้อง สำหรับนี่ก็เป็นกล้วยไข่ที่เพิ่งออกปีสุดบ่ทันโดนพี่น้อง น้ำนี่คือระดับน้ำที่ลดออกพี่น้อง เพราะว่าถ้าถึงเวลาดำอีกมื้อสองมื้อ ถ้าน้ำหลายเกินไปก็สิเฮ็ดลำบากพี่น้อง เพราะว่ากล้ายังบ่ทันได้ถึงเวลาขังน้ำอีหลี เป็นการระบายน้ำออก โอ้ มาพ้อปีกับกล้วยกำลังสอดเนาะพี่น้อง ปีใหญ่ๆ อันนี้คือกล้วยน้ำว้าเด้อพี่น้อง ก็สิเป็นการปลูกสลับกันไประหว่างกล้วยน้ำว้า กล้วยหอม ที่เห็นเขี้ยต่ำๆอยู่นี่ก็จะเป็นกล้วยหอมเด้อพี่น้อง กล้วยหอมเขียว บ่ว่าจะเป็นบักสีดา หรือว่าหมากฝรั่ง หน่อกล้วยยามฝนก็แทงออกมาหลายเด้อพี่น้อง นี่คืออีกอาหารชนิดหนึ่งพี่น้อง ที่เฮากินตามฤดูกาล ก็คือหน่อไม้ สำหรับนี่ก็คือไผ่สามฤดูเนาะพี่น้อง ก็สิเกิดอยู่ตลอดปี สำหรับไผ่สามฤดู สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับ